อืม เป็นยังไงครับ
อืมอืม
ครับวันนี้เราจะมากินนะครับส้มตำนะครับแม่เพ็ญศรีนะครับผม รสชาติจัดจ้านถึงใจนะครับตอนนี้ คุณต่ายนะครับกำลังรอซื้ออยู่นะครับ ครับได้มาแล้วครับวันนี้เนี่ยครับส้มตำแม่เพ็ญศรีร้านอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งชุมสายอำเภอวารินนะครับแล้วก็มีเครื่องเคียงหมูยอนะครับหนึ่งแท่งนะครับขนมจีนนุ่มๆนะครับผมตัวนี้เป็นไก่ทอดหาดใหญ่นะครับเดี๋ยวเรามาแกะนะครับใส่จานเตรียมเขมือบกันเลยนะครับ พร้อมที่จะเขมือบแล้วนะครับ เริ่มจากส้มตำก่อนนะครับ
ตำป่าเนาะตอนนั้นเราซื้ออะไรนะตำปูปลาร้าเนาะ
ตำปูปลาร้าครับ
ตอนนั้นรู้สึกว่าโอเคเราก็เลย ไปซื้อซ้ำ
เป็นยังไงครับ กินกับขนมจีน ขนมจีนนุ่มๆนะครับเส้นเล็กๆอย่างนี้จะกินกับส้มตำอร่อยมากนะครับ อืมส้มตำ
มีหอยหอยอะไรคะนี่หอยเชอรี่หรือเปล่า
หอยเชอรี่นะครับใส่หน่อไม้ด้วยนะครับหน่อไม้ดอง อืม หายไม่ทัน
หมูยอ พ่อชิมไหม
ใส่ปากตะกล้องหนึ่งคำครับ
เอาหมูยอไปก่อน
งับ
ในทีวีมีโควิดด้วย
โอเคไม่โควิดใช่ไหมครับโอเค สองสามคำเข้าไปแล้ว
อร่อย
ไม่ได้ ครอบครัวทัวร์เขมือบเรามาเขมือบอยู่ที่บ้านนะครับหอยเชอรี่นะครับตัวพอดีคำนะครับ งับงับงับเข้าไปอีกหนึ่งคำ
อืม
ตากล้องนะครับเริ่มน้ำลายไหลแล้วนะครับจอมเขมือบแล้วกินหน้าอร่อยมากนะครับ งับ เข้าไปอีกหนึ่งคำนะครับ การตัดต่อนี้ไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์เลยนะครับเรามีเอฟเฟกต์ในตัวครับ
อืม ไก่ทอดหาดใหญ่ค่ะ
ร้านข้างๆกันกับร้านส้มตำครับ
ชิมซิอร่อยไหมน้ำจิ้ม
นี่ใส่น้ำจิ้มปึ๊บ เราไม่ต้องไปไกลถึงหาดใหญ่นะครับที่จังหวัดอุบลก็มีไก่ทอดหาดใหญ่เหมือนกันนะครับ
เขาหมักเนื้อได้ดีนะกลมกล่อมไม่ต้องจิ้มก็ได้เลยน้ำจิ้มเขาก็โอเคอ่ะเออร้านนี้ใช้ได้ไก่เขาหมักได้พอดีเลยอ่ะ
อืม โอ้เขมือบต่อเลยครับ
จริงๆถ้าเรามีเวลาเนาะต้องกินกับผักเยอะๆผักกระเฉดผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าวใครเนี่ยฟูจิคิสเพย์กินอะไรลูก
พ่อมี
น้องฟูจิ กินบะหมี่ตำนะครับ
ก็อยากกินเอา
อะไรคะเนี่ย
มัน อ่ะ
เออหมูเหรอ
ไก่ น้องฟูจิชิมหรือยัง
ชิมละ
อร่อยไหมบอกพ่อหน่อยสิ
อืม
ให้กี่ดาวบอกพ่อสิคะ
สามสิบดาว
สามสิบดาวเลยครับโอ้โห
รู้ไหม
จะเขมือบหมดเหรองาบงาบเข้าไปอีกหนึ่งคำครับ
อืม
จอมเขมือบของเราเขมือบอยู่คนเดียวเลยไม่ไหวแล้วอืมหอมปลาร้า
อืม
อือหือ ไม่ไหวแล้วครับ เป็นตะแซ่บเป็นตะแซ่บพี่น้องส้มตำยายเพ็ญศรีส้มตำแม่เพ็ญศรี
ไปเปลี่ยนชื่อเขาอีก
ไม่ต้องแต่งให้มากนะครับใส่เข้าไปเลยครับคำใหญ่ๆ อืม เผ็ดครับ จริงๆแล้วผมไม่ค่อยกินเผ็ดนะครับ แต่ร้านนี้เผ็ดร้านนี้เผ็ดและจะนัวพอดีนะครับ เพราะคำใหญ่ๆหนึ่งคำ อืมไม่ต้องแต่งมากไม่ต้องพูดเยอะครับใส่เข้าไปเลยนะครับไปกินเลยนะครับคำใหญ่ๆครับ อืม แซ่บนัวครับ หมูยอตาม อืม คำไหนก็นัว ไก่ทอดหาดใหญ่ครับ เนี่ยใส่มือเลยครับ จิ้มน้ำจิ้มครับ อืมสุดยอดครับอืมกรอบนอกนุ่มในพอดีครับนัวพอดี อืมสุดยอดครับ มาแล้ว
มะม่วงค่ะผลไม้ตามฤดูกาล
โอ้
มะม่วงออกร่องมะม่วงแก้ว
เออพ่อชอบอกล่องครับหวานหวานครับ
แต่แม่ชอบกินมะม่วงแก้วเนี่ย
ชอบหวานหวานครับมะม่วงแก้วนี่ภาษาอีสานเขาเรียกมะม่วงอะไร
กลซอน
ลักษณะของก้นสอนก็คือตรงก้นมันจะสุกกว่า
แบบนี้ค่ะ
เนี่ยเนี่ยตรงก้นเอาก้นมาดูสิเอามาดูครับนี่ไงจะสุกกว่าเพื่อนนะครับผมโอเค
เออ โอเคค่ะ
เอาเขมือบ
แต่อกร่องจะหวานกว่านะแม่ว่า
ครับเหมาะสำหรับทำข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ
กินเลยค่ะ
หืม แซ่บ หวาน
อร่อยอ่ะ
กินเยอะไม่ดีนะครับ
อืม
น้ำหนักจะขึ้น <laughs> ดูครับอ่ากินเท่านี้ก็พอแล้วครับ
เมื่อกี้กินเผ็ดใช่ไหมตามด้วยของหวาน
ตามด้วยของหวานนะครับกินผลไม้อะดีแล้ว หืมใส่เข้าไปอีก
แช่เย็นยิ่งอร่อยนะคะ
หืม
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรานะคะครอบครัวทัวร์เขมือบค่ะ
หอมปลาร้า